คือนวัตกรรมการเก็บน้ำ ของสวนไผ่พ่อพอเพียงเราเลิกใช้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร หันมาใช้ขวด หก ลิตรแทนนะครับ ตอนนี้หกโมงกว่าๆได้แค่นี้ นี่ขวดที่หนึ่ง ต่อไปขวดที่สอง โอ้โห ขวดที่สองนี่เต็ม เต็มเลยครับ นี่เต็มเลยถึงนี่เลย นี่ขวดที่สองหกลิตร อันนี้หกลิตรแน่นอน ต่อไปขวดที่สามน้อยหน่อย ขวดที่สามได้แค่นี้ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
สี่
สี่ลิตรได้สี่ลิตรสี่ลิตรกว่าๆต่อไปขวดต่อไปขวดนี้ได้น้อยหน่อย ครึ่งเดียว เนี่ยครึ่งเดียว แต่ครึ่งเดียวก็น่าจะยังมากกว่า หนึ่งจุดห้า ลิตร ต่อไปขวดต่อไป โอ้ไม่น้อยทีเดียว ไม่น้อยทีเดียวนะ
มีสักสี่ลิตร
สี่สี่ลิตร กับห้าลิตร อืมตัวนี้ก็เกือบเต็มตัวนี้เกือบเต็ม
โอ้ว้าว
อันนี้เต็มเลย เต็มเลยครับเต็มเลย เต็มเลยล้นเลยครับล้นเลยนี่หกลิตร ล้นเลยครับตัวนี้ล้นล้น ไปปลามา ผ่าที่หลัง ไม่ได้สักตัว ส่วนอันนี้ ข้ามไปเลยน้อยมาก
อืม
น้อยมากอันนี้น้อยมาก
อืมอืม
ไปดูตัวต่อไป ต่อไปโอ้ อันนี้ก็ล้นเหมือนกัน ล้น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 อันนี้ล้นเลยครับล้นเห็นไหมฮะ ไปเลยล้นล้น ต่อไปครับตัวต่อไปอันนี้น้อยมาก น้อยมากน้อยมาก น้อยมาก ตัวสุดท้ายนี่ก็เกินครึ่ง เกินครึ่ง โอเค